ค่ะในช่วงที่2นี้นะคะก็ขออนุญาตเรียนถามท่านอาจารย์วิชามหาคุณนะคะว่า
ครับ ครับ
หมู่บ้านช่อสะอาดบางน้ำผึ้งเนี่ยค่ะมีลักษณะเด่นอย่างไรและสอดคล้องกับหลักเกณฑ์ของหมู่บ้านช่อสะอาดอย่างไรคะอาจารย์
ครับผมก็ยินดีมากนะครับวันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับหมู่บ้านช่อสะอาด ที่เรียกได้ว่าเป็นต้นแบบนะฮะของหมู่บ้านช่อสะอาดที่เราจะทำ
ค่ะ
จังหวัดละหนึ่ง
หนึ่งแห่งนะคะ
นะฮะหนึ่งแห่ง ในจังหวัดสมุทรปราการนี่ก็เลือก บางน้ำผึ้งเนี่ยนะฮะหมู่3เนี่ยเป็นต้นแบบนะครับซึ่งก็ได้ออกแบบ ของหมู่บ้านมาเนี่ยเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องนะฮะตรงตามที่เราได้คิดเอาไว้นะฮะหรือว่าได้วางแผนเอาไว้ก็คือ หนึ่งก็คือท่านดำเนินชีวิตตามเศรษฐกิจพอเพียงตามแบบของศาสตร์พระราชาใช่ไหมครับอันนี้มีความเข้มแข็งอยู่ในตัวเองอยู่แล้วสองก็คือเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านศีลห้าซึ่งท่านได้
อืมค่ะ ค่ะ
ดำเนินการในเรื่องของวัด
อ๋อค่ะใช่
ใช่ไหมครับที่มีความเข้มแข็งทางด้านของศาสนา
ค่ะ ค่ะ
สามก็คือในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยท่านสามารถจะบรรลุถึงจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือว่ารักษา ระเบียบวินัยรักษาศีลนะฮะ เราก็มาปรับ ว่าจะต้องมีความสะอาด
อืม
สี่ด้านใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่สะอาด
กายสะอาดก็หมายความว่าชุมชนมีความไม่รกรุงรังไม่สกปรกสภาพแวดล้อมดีนะ
สภาพแวดล้อมดี นะคะ
ซึ่งก็
นะ
เป็นตัวแทนของหมู่บ้านที่ถือได้ว่า สามารถจะรักษาความเป็นชุมชนดั้งเดิมเอาไว้ได้ทั้งที่มันมีความเจริญเข้ามาคือหมายความว่าเป็นกึ่งเมืองนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่เข้าเมืองได้สะดวกอะไรได้
ใช่ค่ะ
สะดวกแต่ท่านก็ยังรักษา
ความเป็นธรรมชาตินะคะอาจารย์
กายภาพนะฮะ ภูมิทัศน์อะไรต่ออะไรนะฮะคือสวนอะไรต่ออะไรก็ยังอยู่ใช่ไหมครับ
ดู ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ พฤติกรรมก็คือหมายความว่ามีคดีความน้อยใช่ไหมฮะพวกลักเล็กขโมยน้อยอะไรต่ออะไรเนี่ยท่านจัดการอยู่หมัดนะฮะท่านนายกนะ
อืม
<laughs> ใช่ไหมครับ
<chuckles> ค่ะ
สามก็คือเรื่องของ
ใจสะอาดค่ะ
จิตใจสะอาดท่านมีอาสาที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันอยู่แล้วนะฮะที่เข้มแข็ง
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ปัญญาสะอาดก็คือหมายความว่าท่านพร้อมที่จะรับรู้ในโครงการต่างๆแล้วก็จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับเราที่จะขยับขยายโครงการนี้ให้เข้มแข็งต่อไป
อืม ค่ะ อืม อืม
แต่ที่สำคัญคือต้องมีเยาวชน
ใช่
ถ้าท่านขาดเยาวชนตรงนี้เนี่ยนะ
ค่ะมันไปขยายผลต่อไปไม่ได้นะอืมค่ะ
เราก็จะนะฮะ ไม่สามารถจะขยายได้อย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านมีครบหมดนะฮะเยาวชนที่จะสืบสานต่อไปมีแกนนำต่อไป
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าครบ
อืม
ตามแนวทางของเรานะฮะก็เป็นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะก็
เดียวในสมุทรปราการในขณะนี้
<chuckles> หนึ่งเดียวเลยนะคะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็โชคดีนะคะที่เราได้หมู่บ้านบางน้ำผึ้งโดยเฉพาะเรามีตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยก็เป็นก็เรียกว่าจุดขายของหมู่บ้านแล้วก็ยังสามารถรักษาวัฒนธรรมได้เนี่ยขอถามท่าน
ใช่ครับ ที่สำคัญ
นายกอบตนะคะคุณสำเนาว่า แล้วก่อนที่จะมาทำหมู่บ้านช่อสะอาดบางน้ำผึ้งเนี่ยค่ะท่านนายกคิดว่าเรามีพื้นที่นี้อยู่แล้วในเรื่องหมู่บ้านช่อสะอาด เนี้ยมันตรงกับในแนวทางแนวคิดนี้ได้อย่างไรแล้วก็สอดคล้องกันพอดีใช่ไหมคะ
ครับ
ในแนวทางที่จะทำเนี่ยค่ะ
ก็คือที่ผมมองนะเรื่องของตำบลบางน้ำผึ้งเลยในภาพรวมว่าทุกคนนะที่บางน้ำผึ้งเนี่ยชาวบ้านทุกคนต้องออกมาช่วยทำแผนชุมชนกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทำแผนชุมชนประสบความสำเร็จได้หมู่บ้านนั้นก็จะมีความสุขได้
ค่ะ
และทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นด้วย
ค่ะ
นะอันนี้คือจุดสำคัญของการเป็นหมู่บ้านช่อสะอาดเลยก็ถ้าทุกคนมีการแสดงความคิดเห็นออกมาร่วมกันเนี่ยเรามานั่งคุยกันจะไปทางทิศทางไหนมันก็เดินทางได้
อ๋อใช่ค่ะ ค่ะ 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 แสดงว่าคุยกันก่อนแล้วก่อนที่จะทำโครงการนี้
คุยกันก่อนแล้วทุกอย่าง แผนต้องมีแผนชุมชนสำคัญที่สุดเลยการที่จะเดินอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแมทด้วยไม่ใช่ว่าชุมชนได้อย่างเดียวเยาวชนก็ต้องมีแผนเยาวชนด้วย
อืมใช่ค่ะ อา ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่มาแมทกับทางอบต.ด้วยทางอบต.จะส่งเสริมช่วยเหลืออะไรเราก็สามารถช่วยเหลือได้เพราะอยู่ในแผนชุมชนความต้องการ
อืม อืม เพราะเราต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไรก่อนใช่ไหมคะเราก็สนับสนุน
ใช่ครับผมถูกต้องอาจารย์ อย่างนั้นที่บอกอะทุกคนถ้ามีแผนมาชัดเจนเราสนับสนุนทุกคนที่อยู่ในแผนชุมชนถ้าแผนชุมชนเดินไม่ได้อบต.คงเดินไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเน้นแผนชุมชนเนี่ยเป็นหลักและดูสภาพจิตของชาวบ้านด้วยที่หมู่ไหนไปได้เราดันเลยอย่างหมู่ที่3ที่บอกตำบลช่อสะอาดนะครับถึงบอกว่าเขามีการประชุมประชาคมทุกเดือนคุยกันทุกเดือนแล้วมีเยาวชนเข้ามาดูแลมีฝึกอาชีพ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อื ม พร้อมหมดแล้ว <chuckles>
พร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล่าสุดที่ได้รางวัลโด่งดังที่บอกหมู่บ้านศีลห้าระดับที่3ของประเทศไทยเลยนะมันไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะ
มีศักยภาพ ค่ะ อ๋อ ท่านนายกคุยได้เลยนะคะ
ใช่ครับผมอย่างที่บอกมันได้ที่3ระดับประเทศเลยนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ระดับผลเราได้ที่1เนี่ยแต่ที่ 3ของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ อืม
มันค่อนข้างยากถ้าเราไม่สมบูรณ์แบบจริงนะครับทางศีลห้าคงไม่ตัดสินให้
งั้นถามตรงนี้นิดหนึ่งก่อนนะคะว่าพอได้เรื่องของหมู่บ้านศีลห้าแล้วเนี่ยเอ๊ะมันตรงกับหมู่บ้านช่อสะอาด
ที่หมู่บ้านบางน้ำผึ้ง ครับ ครับผม
ที่ทางท่านอาจารย์พูดถึงในแนวทางหลักเกณฑ์อย่างไรคะ
ที่ ครับ ก็คือหมู่บ้านเนี่ยหมู่ที่3เนี่ยถึงบอกว่า
อืม
ให้เป็นหมู่บ้านช่อสะอาดผมว่านะและเราไปลงคุยกับชาวบ้านตลอดเวลาผมเป็นนายกที่ว่าไม่อยู่สุขดีกว่าชอบไปหาชาวบ้านไปนั่งคุยทางชุมชนอยากจะต้องการอะไรต่อไปในชุมชนนั้นๆเขาเสนอมาเราก็เป็นพี่เลี้ยงให้เขาในฐานะเรากำกับดูแลนะครับทางด้านงบประมาณที่ช่วยได้เราก็ช่วย
อืม อืมๆค่ะ อืม อ๋อ
อันไหนถ้าเขาเลี้ยงตัวเองได้ก็ให้เลี้ยงตัวเอง
ค่ะ
เราไม่ใช่ต้องทุ่มไปหมดทุกอย่างโน่นนี่อบต.ไปหวังคะแนนเสียงอะไรต่างๆนะไม่ใช่มีนั้นทุ่มในสิ่งที่เขาต้องการและความจำเป็นของเขานะครับที่เขาได้ประโยชน์อยากได้โครงการอะไร
ค่ะ ใช่
เราเขียนมาหาเราทำชุมชนมาหาเรา
แต่เราจะเน้นเรื่องต่อต้านการทุจริตใช่ไหมคะ
เราจะเน้นเรื่องต่อต้านทุจริตอยู่แล้วเพราะว่าเราบอกว่าอย่างอบต.จะประกาศอะไรคุณมาฟังนะจะทำงานอะไรคุณมาเป็นตัวแทนชาวบ้านเลยนะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยมีปัญหาอะไร
ค่ะ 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 มีใช่ไหมเขาคิดออกนะ
เราตรวจสอบได้เลยเขาก็เข้ามาเอาตรวจสอบรับเลยว่ายังไงแล้วทำอะไรเกี่ยวโครงการอะไรสามารถมาช่วยดูแล้วก็เขาอ่ะเป็นที่ว่า
ค่ะ อืม อืม อืม
จิตใจเขาอ่ะแบบคนในหมู่สามเขาเอื้อกันตลอดเวลาคือใจสะอาดอีก
ค่ะ ใช่อืม
ใจสะอาดนี่ก็สำคัญคือ
เราก็เห็นตรงกันแล้ว
สังคมเขาเห็นว่าเขาอยู่ได้แล้วเขาสามารถเป็นต้นแบบได้แล้วเขาเอาลูกหลานมาฝึกมาเรียนรู้ได้อีก
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือลูกหลานเนี่ยอยู่ในหมู่สามเนี่ย
อืม
มาฝึกกองยาวกันมาฝึกอาชีพกันแล้วเป็นฐานเรียนรู้ของเยาวชนที่อื่นด้วยมันไม่ใช่ว่าเฉพาะในบางน้ำผึ้งนะ
อืมค่ะ ใช่
ใครจะเรียนรู้ที่อื่นมาอย่างโครงการ
อ๋อมาดูงานมาทำกันตรงนี้ด้วย
มาดูงานก็หมู่ที่3 เนี่ยเป็นต้นแบบเลย
อ๋อค่ะ
ทุกอย่างนะครับและเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็ควบกันไปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะที่นั่นอ่ะเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก
อืม อืม
น้ำ EM จุลินทรีย์ทุกสิ่งเนี่ยทำมานานแล้ว
อันนี้ก็ทำมานานแล้ว ค่ะ
แล้วเฉพาะตำบลบางน้ำผึ้งเรียกว่าผักปลอดสารพิษหรือผลไม้ที่เนี่ยปลอดสารพิษตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
เราทำน้ำยา EM เองอะไรเองทุกสิ่งทุกอย่างไม่ซื้อปุ๋ยคอก
วันนี้เราไม่ได้เอามาโชว์สักนิดหนึ่งนะ <chuckles>
ใช่เราไม่ได้เอามาโชว์แต่ว่าเดี๋ยวลงใน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรา
พื้นที่หมู่ 3
ไปดู
คงได้ด
เนี่ยจะเห็นูสภาพว่าเขาท
เดี๋ยวไปดู
ค่ะ
ำบ่อดักไขมันไหม
งั้น ใช่
อะไรไหมเขาทำตามที่ผมพูดไหมไอ้อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือใจเขาสะอาดแล้วก็ทำตามแนวรอยพ่อด้วย
ค่ะ ถ้างั้นนะคะ
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ก็เดี๋ยวท่านนายกมีอะไรที่จะสำแดงเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยช่วงนี้จะขออนุญาตอาจารย์ท่านอาจารย์วิชามหาคุณอาจารย์กรุณาสรุปสักนิดหนึ่งว่าตอนเนี้ย ที่อาจารย์เห็นหมู่บ้านช่อสะอาดบางน้ำผึ้งเนี่ยค่ะ
อืม
เขาทำโครงการแล้วรู้สึกว่ามันสอดคล้องแล้วมันน่าจะสนับสนุนต่อในเดี๋ยวช่วงหน้าเราคงจะพูดต่อว่าเราจะทำอะไรกันต่อ
ครับ
อาจารย์กรุณาสรุปตรงนี้สักนิดนึง
คือเขา รู้ศักยภาพของตัวเขาเองอะก็ว่ากันตรงๆเลยเขารู้แล้วว่าเขาจะเดินไปทางทิศทางไหน
ค่ะ
โดยเฉพาะเขาไม่ได้ใช้เงินแบบ เป็นเบี้ยหัวแตก
มันเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ
แล้วไม่ได้ใช้เงินเป็นตัวตั้งนะ
ค่ะ ค่ะ
คือเขาใช้ศักยภาพของคนเป็นตัวตั้ง
อ่าค่ะใช่ค่ะ
คือการพัฒนาคนเนี่ยมันมีความสำคัญมากอย่าง ที่เท่าที่ผมสังเกตดูนะผ่าน
อืม
ทางตลาดน้ำที่เป็นโอท็อปเนี่ย
อืมค่ะ
มันใหญ่มากนะ
ใช่ค่ะ
มาเห็นบอกว่าขณะนี้เนี่ยขยาย
อืม
จากไม่กี่สิบมาแห่งเนี่ยกลายเป็น 800กว่า
อืมเป็น
ร้อยล้าน
ล้านแล้วนะฮะเนี่ยนะ
ใช่
ค่ะ
ฮะแล้วก็แยก ของโอท็อปจากชุมชนคือหมายความว่า
อืมค่ะ
ของชุมชนก็เป็นเรื่องของค้าขายทั่วๆไปอะไรทั่วๆไปใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็เท่ากับว่าเป็นการพัฒนาถ้าหากว่าชุมชนต้องการจะพัฒนามาเป็นโอท็อปก็มาอยู่ฟากนี้ต่อไปใช่ไหมครับมีการฝึกคนให้ด้วยอะไรด้วยนะฮะฝึกอาชีพ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยเท่ากับว่าเขารู้นะฮะศักยภาพแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยผมก็มองว่าการบริหารจัดการ ที่โปร่งใสการบริหารจัดการกองทุนที่ท่าน
อืมค่ะ
รองนายกใช่ไหมครับเป็นคนดูแลกองทุนเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ผมพอใจอยู่อย่างหนึ่งว่า หายากมากที่อบต.กับชุมชนจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
อืม อืมค่ะ
ไอ้นี่จะเป็นต้นแบบเลย
ครับ
นะว่าอบต.ซึ่งมักจะถูก <laughs>
จะแข็งแล้วก็
ขนานนามใช่ไหมฮะว่าโอ้นี่นะ
ใช่ ถูกครับ
จะมองว่า
ทุจริตอะไรต่ออะไรใช่
อา
ค่ะ
ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่านี่ที่ไหนได้เนี่ยท่านแสดงให้เห็น
นี่จะพิสูจน์ให้เห็นว่ามันไม่ใช่
มัน <laughs> ไม่ใช่
ถูก
<chuckles>
ที่ดีๆเขาก็มี
ค่ะ
ครับผม
นะครับเป็นตัวอย่างใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้เกิดพลังนะฮะว่าการบริหารจัดการบ้านเมืองเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ไม่สามารถจะแยกจากกันได้ระหว่างองค์กร
ค่ะ
บริหารท้องถิ่นนะการปกครองท้องถิ่นกับตัวชุมชน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องผนึกกำลังกันแล้วมันจะเกิดความเข้มแข็งแล้วก็จะยั่งยืนสถาพรด้วยครับ
อืม งั้นในช่วงนี้นะคะก็คงเห็นชัดเจนนะคะว่าเรามาถูกทางแล้ว
นะ
แล้วเราก็กำลังค่อยๆเดินเพื่อจะได้ให้เห็นภาพของความเชื่อมโยงกัน
อืม อืม
ระหว่างหมู่บ้านชุมชนนะคะกับในแนวทางที่เราจะต่อต้านการทุจริตซึ่งเราคิดว่าโอ้มันยากมันไกลมากแต่คำตอบก็อยู่ที่ชุมชนอยู่ที่หมู่บ้านที่ว่าเราทำได้นะคะ
ใช่ครับ อืม อืม ใช่ครับ
อันนี้ก็ของจริง <chuckles> นะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวในช่วงหน้าเราคงจะพูดว่าเราทำอะไรกันบ้างนะคะ
ใช่ อืม
ก็ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ